ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับนี่ก็คือสี่แยกบ้านแขก ครับมาจากวงเวียนใหญ่นะถ้าตรงไปก็ขึ้นสะพานพุทธ ผ่านปกเกล้านะครับตอนนี้ผมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอิสรภาพนะครับ สี่แยกบ้านแขกนะ เลี้ยวมาถนนอิสรภาพนะครับไป โพสามต้นไป พลานนกนะครับ ไปศิริราชนั่นแหละ นำมาฝากพี่น้องนะครับเผื่อใคร ที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับนี่ก็เป็น มหาวิทยาลัยนะบ้านสมเด็จ ราชภัฏนะครับ ถนนอิสรภาพนี่เขาเริ่มต้นมาจากนู่นนะจากถนนลาดย่านะครับ ตัดสี่แยกบ้านแขกมาทางนี้นะครับ นี่ก็เป็นสะพานเจริญพาสนะ สะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่เหมือนกันนะ บรรยากาศถนนอิสรภาพนะครับวันนี้มารีวิวให้พี่น้องได้ดูกัน มุ่งหน้าไปโพสามต้น เขาก็มีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะสถานีอิสรภาพเนี่ย ลอด ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปขึ้นสนามชัยเลยนะครับนี่ สถานีของเขาอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะไป ที่แยกท่าพระ สถานีท่าพระนะครับ นี่คือแยกโพสามต้นนะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าถนนวังเดิม โอ้ภาพย้อนแสง มาถึง ถนนอรุณอมรินทร์นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางศิริราช นี่คือถนนอรุณอมรินทร์นะครับ แถววังเดิมนะ ตรงไปก็จะเป็นสี่แยกศิริราชนะครับ วัดเครือวันนะอยู่ด้านขวาเนี่ย นี่ก็เป็นสะพานข้ามคลองมอน ก็เข้าสู่เขตบางกอกน้อยแล้วนะครับตอนนี้ จากบางกอกใหญ่ นี่ น่าจะเป็นกรมอู่ทหารเรือนะครับ สะพานอรุณอมรินทร์นะที่เขากำลังก่อสร้างอยู่เนี่ย สร้างเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ตีเส้นกันแล้ว แต่ยังไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้วิ่งนะครับ สร้างสะพานข้ามแยกศิริราชนะ ถนนอรุณอมรินทร์นะครับวันนี้มา พาเลาะกัน ก็บรรยากาศก็ เงียบเหงานะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางลัดนะไปโรงพยาบาลธนบุรี เลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลธนบุรีไปออก อิสรภาพพานนก นี่ครับ คือบรรยากาศแถว วังหลังนะนี่วัดระฆังก็อยู่ด้านขวา สะพานข้ามแยกศิริราชเนี่ยเขาทำมีสกายวอล์กด้วยนะข้างบนเนี่ยเป็นทางเดินนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตลาด หลังวังหรือวังหลังนี่แหละผม จะจำสับสนหน่อย วังหลังนะครับนี่ ตลาดวังหลังนี่คือสี่แยก ศิริราชนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้าย หัวมุมขวาก็เป็นโรงพยาบาลศิริราช เลี้ยวซ้ายมา ทางนี้เป็นถนน เป็นถนนพรานนก วังหลัง ถนนวังหลังหรือว่าถนนพรานนกเนี่ยถนนวังหลังนะ วังหลังซอยสี่ ก็จะไปที่แยกพรานนกนะครับ ตรงไปก็จะไปแยกไฟฉายไปออกจรัญ ก็ยังอยู่ที่ฝั่งธนบุรีอยู่นะครับตอนนี้ ข้างหน้าก็เป็นแยกพรานนก ตัดกับถนนอิสรภาพ ที่ผมอยู่นี่ก็เป็นถนนวังหลัง ก็มีรถเมล์สายแปดหนึ่งนะวิ่งอ้อมน้อยปิ่นเกล้านะก็มาทางนี้นะ แยกพรานนกนะครับ เลี้ยวขวาก็ไปตลาด Bangkok น้อยแต่มันเลี้ยวขวาไม่ได้นะ ตรงไปก็จะเป็นสี่แยกไฟฉายนะครับ ถนนจรัญ ตอนนี้ก็เป็นถนนพรานนกนะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกไฟฉายนะครับ ตัดกับถนนจรัญก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินนะ สี่แยกไฟฉายนะครับนี่ ดูสะพานรถไฟครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปท่าพระ เลี้ยวขวาก็จะไป บางพลัดไป บางขุนนนท์บางขุนศรีนั่นแหละ ถ้าตรงไปก็จะไปกาญจนาภิเษกพุทธมณฑลสายสองนะครับ เลี้ยวซ้ายมาทางนี้เข้า เป็นถนนจรัญนะครับขาเข้า ฝั่งขวาเขาก็สร้างอุโมงค์อยู่นะ อุโมงค์ลอดแยก ยังไม่เสร็จสักทีนะครับ อันนี้ก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์ จากแยกไฟฉายนะครับมุ่งหน้าไปทางสี่แยกท่าพระ ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะท่าพระเตาปูน แล้วก็เชื่อมต่อสายใต้ดินด้วยนะครับ หรือว่าจะไปต่อไปบางแค หรือว่าจะต่อไปใต้ดินนะครับไปนู่นเลย หัวลำโพงเลยนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน จรัญซอยยี่สิบนะครับนี่ คลิปนี้ก็มาจากนู่นนะครับมาจากสี่แยกบ้านแขกเลย มาอิสรภาพนะครับ แล้วก็แยกโพสามต้น เข้าอรุณอมรินทร์ ไปศิริราชแล้วก็วกมาพรานนกนะครับมาออกแยกไฟฉาย มาจรัญนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ซอยจรัญสิบสามนะ จรัญสิบสามนี่มันไปออกนู่นนะไปออก แยก ทศกัณฐ์นู่นนะถนนกาญจนาภิเษกนะ เป็นทางลัด ซอยวัดดีดวดนะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามนะครับด้านซ้ายเนี่ย ก็ตรงไปก็เป็นสี่แยกท่าพระนะครับ ถนนจรัญ ก็ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็พานั่งรถเลาะกัน ถนนจรัญนะครับนี่มาถึงแยกท่าพระแล้ว ตรงนี้เขาก็จะมีอุโมงค์ ลอดแยกอยู่นะ นี่คือสี่แยกท่าพระนะครับ มีทั้งอุโมงค์ใต้ดินนะครับมีทั้งรถไฟลอยฟ้า เป็นสี่แยกที่ใหญ่นะของรถไฟฟ้าด้วยนะ เนี่ย แยกท่าพระนะครับนี่ ถ้าเราตรงไปเราก็จะไป เดอะมอลล์ท่าพระนะถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะ เข้าวงเวียนใหญ่นะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปรัชดาภิเษกไปเดอะมอลล์ท่าพระ เลี้ยวขวาก็ไปตลาดบางแค โอ้เป็นสี่แยกใหญ่มากเลยนะครับอลังการจริงๆแยกท่าพระนี่ สำหรับ คลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ช่อง Bao rin ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ